สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับซินดานะครับและวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเผ่า V4 ทุกเผ่าเลยนะครับและก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกันโหวตว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรต่อดีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดมีเกมอะไรที่น่าสนใจ แต่ผมยังไม่ได้ขึ้นเอาไว้ก็สามารถเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รีวิวเผ่ากันเลยดีกว่านะครับและในเผ่าแรกผมก็จะเริ่มที่เผ่ามิงนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องของผมมาช่วยเก็บ stack นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอเริ่มเก็บ stack กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับเผ่ามิงนะครับโอ้โหสีเขียวโคตรเท่เลยนะครับ สุดยอดนะครับเป็นเผ่าที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับคือเผ่ามิงนะครับสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของเผ่ามิงนะครับพายุนะครับมาครับมาดูนะครับพายุก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะทำให้ stun ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดศัตรูใช้อาคิสังเกตก็สามารถหลบได้นะครับเกียร์พายุอันนี้ก็คือสีฟ้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของเกียร์สีแดงกันต่อดีกว่านะครับมาครับมาดูนะครับเกียร์สีแดงของเผ่ามิงนะครับกดค้างที่ dash นะครับมันจะพุ่งมาประมาณนี้นะครับมันจะมีลำแสงสีเขียวแล้วทำให้เราพุ่งไปไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับมาว่ามันจะไกลขนาดไหนนะครับโอ้โหไกลใช้ได้เลยนะครับและเผ่ามิงกับผมนะครับผมอัพสีแดง2นะครับและสีน้ำเงิน1นะครับก็คือผมอัพ dash 2นะครับและอัพพายุ1นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเผ่าต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มนะครับว่าเราจะได้เผ่าอะไรเป็นเผ่าที่2นะครับ และเผ่าที่เราได้ก็คือเผ่ามนุษย์เงือกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บ stack กันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็เก็บ stack เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาครับมาดูแปลงร่างนะครับร่างแปลงร่างของเผ่ามนุษย์เงือกโอ้โหสวยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของเผ่ามนุษย์เงือกกันเลยดีกว่านะครับมาดูเกียร์สีแดงนะครับเกียร์สีแดงก็จะเพิ่มโล่ฉลามนะครับที่มันเป็นโล่สีฟ้าฟ้าอยู่ที่หลอดเลือดนะครับและโล่สีฟ้าอันนี้ก็จะกัน damage ทุกอย่างเลยนะครับถ้าเกิดเราควันศัตรูนะครับเราจะได้โล่กลับมานะครับแบบนี้เลยนะครับและเรามาดูเกียร์ต่อไปนะครับเกียร์สีฟ้านะครับเกียร์ slow นะครับเกียร์นี้ก็จะโจมตีใส่ศัตรูและจะทำให้ศัตรู slow นะครับแบบนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องผมโจมตีดูนะครับตอนที่มีโล่นะครับว่าจะเลือดลดขนาดไหนนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่ได้กดเป่านะครับขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มเป่าต่อไปกันเลยดีกว่านะครับมาครับเรามาสุ่มนะครับว่าจะได้เป่าอะไรนะครับ โอเคครับได้เป่าสกายเปียนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บ stack กันต่อเลยดีกว่านะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูนะครับเผ่าสกายเปียนนะครับ โอ้โหสวยสุดยอดเลยนะครับสีตองดำนะครับโคตรอลังการเลยนะครับมีปีกด้วยนะครับสามารถบินได้นะรู้สึกว่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill เผ่าสกายกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สีฟ้ากันก่อนนะครับเกียร์สีฟ้าก็จะทำให้บินได้แบบนี้เลยนะครับเผ่าสกายเป็นเผ่าที่มีประโยชน์มากนะครับสามารถพาไปลงดันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกียร์สีแดงกันต่อเลยดีกว่านะครับและเกียร์สีแดงก็จะทำให้ศัตรู stun นะครับและติด damage ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับและทำให้ศัตรูคุกเข่าให้เรานะครับแบบนี้เลยนะครับและศัตรูที่อยู่บริเวณลำแสงสีทองของเรานะครับก็จะทำให้ศัตรูหน้าจอเป็นสีเทานะครับและกับผมนะครับผมได้อัพสีฟ้า1นะครับและสีแดง2นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มเป่าต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับและเป่าต่อไปที่ผมต้องการก็คือเผ่ามนุษย์นะครับมาครับว่าจะได้ไหมไม่ได้นะครับเราได้เผ่ามนุษย์เงือกนะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มจนกว่าจะได้นะครับ โอเคครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเผ่ามนุษย์นะครับเสีย fragment ไป 21,000 เลยนะครับกว่าจะได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บ stack ก่อนนะครับ มาครับมาดูนะครับแปลงร่างของเผ่ามนุษย์จะอลังการแค่ไหนนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับสุดยอดสวยสวยแบบนี้ผมชอบเลยนะครับเข้ากับ skin ผมพอดีเลยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของเผ่ามนุษย์นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สีแดงนะครับเกียร์สีแดงก็จะทำให้เรากดโซและหายตัวแบบนี้เลยนะครับสามารถกดต่อเนื่องได้ถึง3ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดเราอัพเกียร์สีแดง2นะครับเราสามารถกดต่อเนื่องได้ถึง3ครั้งแบบ cooldown ไวขึ้นนะครับแบบนี้นะครับมันจะหมดไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอัพเกียร์สีแดง2นะครับมันก็จะ cooldown กลับมาไวนะครับแต่ก็ผมอัพสีแดง1นะครับและสีฟ้า2นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สีฟ้านะครับเกียร์สีฟ้าถ้าเกิดเราตีปกติก็จะมีเลขขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับเลขพวกนี้ก็จะทำให้เรา damage เพิ่มขึ้นเยอะนะครับรู้สึกว่าเลขตัวนี้จะตันอยู่ที่150นะครับตอนนี้ stack ผมอยู่ที่40กว่านะครับผมลองตีน้องผมดูนะครับว่าจะแรงขนาดไหนนะครับตอนนี้45จะขึ้น50แล้วนะครับ50แล้วนะครับ50กว่าแล้ว60กว่าแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวน้องผมลงหนีมันจะกดเป่าแล้วกดเป่าแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่า damage โอ้โห damage โคตรเยอะนะครับบอกเลยนะครับเผ่ามนุษย์โคตรแรงนะครับถ้าเกิดโจมตีนะครับแบบนี้นะครับ stack สูงๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเผ่าต่อไปกันเลยดีกว่านะครับและเผ่าต่อไปก็คือเผ่าคูณนะครับเผ่าคูณไม่สามารถสุ่มได้นะครับต้องหาตามเองนะครับมันเป็นเผ่าที่ตำแล้วสามารถเป็นเผ่าถาวรได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาเป่าก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวที่เกาะปังอาซาร์นะครับได้รีวิวพร้อมกับพอไซบอกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บ stack ของเป่าคูณก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาแปลงร่างของเป่าคูณเลยดีกว่านะครับ อ่าฮะสุดยอดเลยนะครับสีดำวงสีดำนี่ก็จะทำให้ศัตรูติด slow และทำให้หน้าจอของศัตรูเป็นสีดำด้วยนะครับถ้าเกิดเรากด dash นะครับศัตรูที่อยู่ในวงก็จะโดนอีกาไปจิกนะครับจะติด damage ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับและอีกาที่ไปจิกก็สามารถทำให้เลือดของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วนเกียร์นะครับเกียร์ที่เป็นวงสีดำๆนะครับก็คือเกียร์สีน้ำเงินนะครับส่วนเกียร์สีแดงก็คือเกียร์อีกาจิกนะครับที่ดูดเลือดด้วยนะครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าของผมได้อัพสีอะไรเป็น2นะครับแต่รู้สึกว่าจะเป็นสีไอ้ที่เป็นวงนะครับสีน้ำเงินนะครับ2นะครับแล้วก็สีแดง1นะครับสำหรับผมนะครับแนะนำให้เป็นสีแดง2นะครับสีน้ำเงิน1นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเป่าสุดท้ายเลยดีกว่านะครับเป่าไซบอร์กนะครับ โอเคครับเผ่าไซบอร์กก็จะอยู่ในดันโลนะครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บ stack กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเลยดีกว่านะครับโอ้โหสุดยอดเป็นเผ่าเดียวที่ผมชอบที่สุดและตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับผมเอาเผ่านี้ไปล่าค่าหัวอยู่นะครับเผ่านี้นะครับและ skill ที่กระโดดแบบนี้ก็คือเกียร์สีแดงนะครับ skill กระโดดก็สามารถสร้าง damage ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ โอ้โหโคตรแรงเลยนะครับถือว่าแรงสุดๆเลยนะครับไอกระโดดนะครับขนาดผมอัพแค่1นะครับและเกียร์สีฟ้านะครับเกียร์สีฟ้าก็จะเป็นเกียร์สายฟ้านะครับช็อตนะครับแบบเมื่อกี้นะครับที่มันช็อตน้องของผมไปนะครับถ้าเกิดเราโดนโจมตีนะครับไอ้ลูกสีดำๆนะครับที่อยู่ข้างๆตัวผมนะครับมันจะเกิดขึ้นมานะครับถ้าเกิดเรามีลูกสีดำๆนี้นะครับถ้าเกิดเราไปฟันศัตรูหรือว่า monster ก็จะไปช็อตศัตรูแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสู้กับน้องผมดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับถ้ายิ่งแรงรู้สึกว่ามันจะยิ่งเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น 4-5 ลูกแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเยอะสุดจะประมาณ6ลูกรู้สึกว่านะครับจำไม่ได้นะครับและของผมนะครับผมได้ครับสีแดง1และสีฟ้า2นะครับแต่ว่าเผ่านี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับโอเคครับและเผ่า V4 ก็มีประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของ tier 10นะครับผมยังไม่มีเวลาเลยนะครับตอนนี้อยู่ tier 5ทุกเผ่าเลยนะครับยกเว้นเผ่ามิงนะครับเผ่ามิงตอนนี้อยู่ tier 6แล้วนะครับโอเคครับและคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับและคลิปหน้าผมก็อาจจะเล่นเกมอื่นก็ได้นะครับถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับเพราะบางคนก็อาจจะเบื่อผมเล่นเกมนี้อยู่ตลอดนะครับผมก็เลยอยากเล่นเกมอื่นบ้างนะครับโอเคครับและคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ